ในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นี้นะคะ กศน.อำเภออรัญญประเทศของเรานะคะ ได้เล็งเห็นพิษภัยของโรคดังกล่าว วันนี้นะคะเราจึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่เรานะคะจะได้ให้ความรู้นะคะแก่นักศึกษา เพื่อที่นักศึกษาจะได้นำความรู้ไปป้องกันตนเองสำหรับผู้ที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้ก็คือเป็นผอ.นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และก็จะมีในส่วนของนอกจากให้ความรู้แล้วนะคะ ก็มีการสอนทำเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมือสำหรับที่เราไว้ใช้ในครอบครัวหรือเราจะแบ่งปันให้กับชุมชนได้นะคะ
ในการดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิตการป้องกันแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ทางกศน.อรัญประเทศก็ได้มีการจัดประชุมนะคะเพื่อที่จะวางแผนดำเนินการในพื้นที่ สิบหก แห่งด้วยกันนะคะซึ่งเราจะจัดกันในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมีการจัดอบรมนะคะให้ความรู้โดยเราได้รับเกียรติจาก บุคลากรทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะในพื้นที่อำเภอประเทศ ซึ่งท่านก็ได้ความอนุเคราะห์วิทยากรให้ความรู้กับนักศึกษาเราและเราก็จะได้มีการนำสื่อ ให้กับนักศึกษานะคะเพื่อใช้ประกอบการอบรมในครั้งนี้การจัดโครงการก็สามารถดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันนี้นะคะเราได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ โครงการพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ การป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักศึกษานะคะ กศน.ตำบลผ่านศึก ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผอ.พรทิพย์ทวีงามนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาให้กำลังใจกับครูและนักศึกษาขอขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณทางกศนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะขึ้นในพื้นที่เพื่อให้นักศึกษาของกศนของชุมชนแห่งนี้เนี่ยนะได้มีความรู้มีทักษะนะในการป้องกันมีความรู้แล้วก็เข้าใจด้วยนะครับที่จะนำไปปฏิบัตินำไปบอกต่อ นะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนมากโดยเฉพาะเราต้องรักษาระยะห่างร่วมกันนะครับในการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ
กับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากที่ไม่เคยรู้ และก็กิจกรรมทำน้ำเอ่อทำเจลล้างมือ ของกศนนะครับ
ความรู้ให้นักศึกษาที่ มาในวันนี้ได้ปฏิบัติตัว ขนาดอยู่ในบ้านป้องกัน แล้วก็ได้แนะนำวิธี การป้องกัน โควิด สิบเก้า แล้วก็ให้
ได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็คุณหมอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสายธาร ขุนวิชัย ระดับชั้นม.ปลาย ก็ขอขอบคุณ คุณครูที่ได้จัดกิจกรรมนี้ค่ะ
จากการนิเทศการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะชีวิต คณะนิเทศภายใน กศน.อำเภออรัญประเทศ ได้ออกมานิเทศการจัดกิจกรรมในพื้นที่ ในการออกนิเทศครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาในพื้นที่ และที่สำคัญเรามีวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้ให้กับนักศึกษาครั้งนี้
ท้ายสุดนี้ กศน.อำเภออรัญประเทศ ขอขอบคุณ ท่านวิทยากร ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ องค์กรนักศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย และคุณครูกศน.ตำบลทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ